TOYOTA Vellfire นะครับ คันนี้มาติดตั้งชุดไฟหน้า Bi-LED projector นะครับ Bi-LED projector 3 นิ้วนะครับ นี่นะครับ อัปเกรดความสว่างไฟหน้าใหม่นะครับ เป็น Bi-LED projector 3 นิ้วนะครับ เต็มโคมพอดีนะครับ พร้อมอัปเกรดหลอดไฟสูงเป็น LED ด้วยนะครับ ไฟหน้าไม่สว่างนะครับ อัปเกรดใหม่นะครับ เป็น Bi-LED projector นะครับ ของเดิมเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนนะครับ หลอด LED ไฟสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแสงกันนะครับ จะสว่างแค่ไหนนะครับ นี่ตกไฟสูงนะครับ ดิฟขอทางนะครับ มาดูไฟต่ำครับ cut off คมนะครับ แสงกว้างนะครับ อันนี้ไฟต่ำนะครับ แสงกว้างมากนะครับ cut off คม ตกไฟสูง ตกไฟสูงรัวๆได้เลยนะครับ LED ทั้งเซตนะครับ ทั้งไฟสูงไฟต่ำนะครับ Bi-LED projector นะครับ นอกจากนั้นคันนี้ยังอัปเกรดหลอดไฟตัดหมอกเป็นตัดหมอก LED 2 สีด้วยนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้สีส้มนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ สีส้ม สีขาวนะครับ สีขาวนะครับ ง่ายๆนะครับ ใช้สวิตช์เดิมนะครับ ปิดเปิดสีเปลี่ยนนะครับ นี่นะครับ LED ทั้งเซตนี่นะครับ ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟตัดหมอก ระบบไฟหน้า LED นะครับ by TK Racing นะครับ สนใจอัปเกรดไฟหน้านะครับ ติดต่อมาที่เพจของทางร้านได้เลยนะครับ ไฟหน้า Bi-LED projector นะครับ by TK Racing ครับ